คาริม เบนเซม่า ยิงจุดโทษอำลาเรอัล มาดริด เตรียมย้ายไปอัล อิตติฮัดลีกซาอุ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวกีฬาวันนี้ว่า คาริม เบนเซม่า ยอดดาวเตะของทีมราชันชุดขาว ประกาศอำลาเรอัล มาดริด หลังจากรับใช้ทีมมาถึง 14 ปี โดยเบนเซม่ายิงส่งท้ายในนัดล่าสุดกับเรอัล มาดริด ในการยิงจุดโทษสำหรับเกมลาลีกานัดสุดท้ายที่เบร์นาเบว โดยเปิดบ้านเสมอกับแอธเลติก บิลเบาไป 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา รายงานข่าวกีฬาวันนี้ เบนเซม่า กองหน้าเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ ที่ย้ายมาจากลียงเมื่อปี 2009 ซึ่งปัจจุบันเขายังเหลือสัญญาอีก 1 ปี และจะย้ายไปซาอุดิอาระเบีย หลังจากได้รับข้อเสนอจำนวนเงินมหาศาลจากสโมสรอัล อิตติฮัด ทั้งนี้จากผลงานที่ผ่านมา เบนเซม่าในวัย 35 ปี เคยร่วมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก 5 สมัย และลาลีกา 4 สมัยกับมาดริด โดยสื่อของซาอุดีอาระเบีย รายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า เบนเซม่าจะเซ็นสัญญา 2 ปีกับอัล อิตติฮัด สำหรับเบนเซม่า เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 2022 เขามีส่วนสำคัญในการพาเรอัล มาดริดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก เมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยผลงาน 15 ประตูในรายการนี้ นอกจากนี้ยังพาทีมคว้าถ้วยสโมสรโลก 5 สมัย และแชมป์โกปาเดลเรย์ 3 สมัย ซึ่งเบนเซม่าลงเล่นให้มาดริดทั้งหมด 647 นัด เป็นรองดาวซัลโวตลอดกาลที่ทำได้ 354 ประตู มีเพียงคริสเตียโน โรนัลโดเท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขา